มีเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ใช้แค่สิ่งนี้สิ่งเดียว ปลานี่หายคาวแถมยังจะหอม แล้วก็ไร้กลิ่นโคลนด้วยค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets ค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เราจะล้างปลาของเรายังไงให้ไม่เหม็นไม่คาว แล้วไม่มีกลิ่นโคลนค่ะ ใช้ปลาอะไรก็ได้นะ ด้วยวิธีนี้ค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเป็นปลานิลนะที่หลายๆคนค่อนข้างที่จะรู้ว่าบางครั้งค่ะ ซื้อมาจะมีกลิ่นคาวและกลิ่นโคลนค่ะ ก็ต้องล้างแล้วล้างอีกล้างหลายๆน้ำค่ะ มันถึงจะทำให้หายนะ วันนี้อุ๋ยก็มี วิธีและเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เวลาซื้อนะ ให้เพื่อนๆค่ะ แจ้งแม่ค้าเลยค่ะ ปลาของเรานะ ไปทอดทั้งตัวค่ะ และให้เขาถอดเกล็ดเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เรากลับมานะ อันนี้จะบ้างเองนะ เวลาบ้างค่ะ ให้เพื่อนบ้าง เราอย่าบ้างตรงนะ เราอย่าใช้มีดกรีดตรงค่ะ เวลาบ้างค่ะ ให้เพื่อนเอียงมีดเล็กน้อยนะ มันเวลาทอดมานะปลาเราจะได้สวยนะ เราอย่ากดมีดโดยตรงแบบนี้ ให้เฉียงแบบนี้นะ สังเกตดูนะ นี่เลย เดี๋ยวอุ๋ยเอามีด ทำให้ดูดีกว่านะ นี่เลยค่ะ เวลาเรากรีดนะ นี่ หลายๆคนบางครั้งก็จะกรีดตรงแบบนี้เลยนะ ไม่ค่ะ เวลากรีดนะ ให้เพื่อนค่ะ เอียงมีดเล็กน้อยแบบนี้นะ นิดเดียวค่ะ เอียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ไม่ได้เอียงเยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้แม่ค้าค่ะ หรือเราจะนำมาทำเองก็ได้นะ ใช้มีดค่ะ กรีดตรงนี้เลย นี่กรีดตรงนี้เลยนะ นี่ก็จะให้แม่ค้าเขาทำให้ค่ะ กรีดเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย เวลาล้างค่ะ จะได้ล้างง่ายนะ บางตัวสังเกตเลยค่ะ ถ้าเรากรีดออกมาแล้วอะคราบดำๆตรงนี้จะเต็มเลยเห็นไหม แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะน้อย เห็นไหมคะ แต่บางตัวนี้ดำเป็นกลิ่นเป็นโคลนเลยค่ะ นั่นแหละค่ะที่ทำให้ปลาที่เราทอดถึงมีกลิ่นโคลนนะ ให้ใช้ช้อนค่ะ ขูดนะ ส่วนที่เป็นคราบดำๆกลิ่นโคลนนะ ออกเลยค่ะ นี่นะ ตรงนี้เลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะ ใช้ช้อนค่ะ ขูดออกเลยค่ะ พวกนี้นะ แต่บางตัวเราเปิดมาเราจะเห็นเลยค่ะ ว่าเขาจะมีคราบดำๆนะ นี่ค่ะ เห็นไหม ขูดออกเลยค่ะ เราขูดออกให้หมดก่อนเลยนะ ซึ่งอุ๋ยก็ขูดไปบ้างแล้วแหละ อุ๋ยนึกได้ว่าเออ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ล้างค่ะ หนึ่งรอบก่อน และส่วนของช่วงปากนะ นี่ เห็นไหมคะ เมือก สังเกตดูนะ เห็นเมือกไหม ปกติแล้วนะ เวลาทอดปลาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วหัวนะของปลานิลอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยทานกันอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะถอดนะ แต่วันนี้อุ๋ยอยากจะให้ปลาอุ๋ยสวยคงรูปนะ อุ๋ยก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำค่ะ ฉีดเข้าไปเลยแบบนี้นะ นี่ค่ะ อ้าปากปลาค่ะ แล้วฉีดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะเห็นไหม ก็สะอาดแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะให้ใช้ทั้งน้ำส้มทั้งเกลือ แล้วก็แป้งมันค่ะ วันนี้อุ๋ยมีเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ใช้แค่สิ่งนี้สิ่งเดียว ปลานี่หายคาวแถมยังจะหอม แล้วก็ไร้กลิ่นโคลนด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เปลือกมะนาว เวลาเพื่อนๆทำนะ เปลือกมะนาวอย่าทิ้งค่ะ เก็บไว้เลยค่ะ นำมาทำความสะอาดปลา อุ๋ยบอกเลยค่ะว่าได้ผลเกินคาดเลยค่ะ เราจะใช้นะ ส่วนของนี่ค่ะ เปลือกของมะนาวนะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็ใช้มะนาวค่ะ ถูข้างในเลยค่ะ บอกเลยว่าใช้วิธีนี้นะ ปลาของเรานี่หอม แล้วก็ไร้กลิ่นโคลนกลิ่นคาวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็สามารถทำด้วยวิธีนี้ได้เลยนะ ใช้เปลือกมะนาวค่ะ ถูเลย ถูให้ทั่วเลยค่ะ ช่วงมะนาวถูกก็สามารถทำได้นะ แต่พอช่วงมะนาวแพงนี่สิ มันไม่มีก็จะปัญหา แต่ถ้าเกิดช่วงมะนาวถูกนะ แล้วมะนาวเยอะนะ ใช้มะนาวเลย ทำแบบนี้เลยค่ะ แค่มะนาวอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ ขนาดเราล้างนะ ยังหอมเลยเห็นไหม เราถูไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเวลาเราถูเราจะสังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าเมือกที่ติดกับหนังปลามาเนี่ย คือเขาจะหายเลยนะ เนี่ยถูไปจนเขาแบบไม่ลื่นแล้วอะค่ะ นี่นะ แค่นี้เอง แล้วเราก็ใส่น้ำแล้วก็ล้างเลยค่ะ นี่ นี่เลย เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ